จ้านะฮะ ด้านหลังด้านหลังนะท้องฟ้านะ มีสีดำสีขาว ฝนมาสักทีนะ นะ นู่นนะ จ้านะเห็นชัดไหมเนาะนะคะ เห็นชัดลมดีดี ลมแรงกว่าทุกวันนะฮะหรือบางทีอาจจะมีแต่ลมก็ได้เนาะ ใครจะไปรู้นะฮะฝนมาสักทีนะ นะ นู่นนะ จ้านะเห็นชัดไหมเนาะนะคะ เห็นชัดเลยนะฮะ เพื่อนๆสังเกตดูข้างหลังเนาะนะฮะ ใบกล้วยใบอ้อยนะ พัดนะฮะ ไม่รู้ ลมมาแรงวันนี้นะฮะ ลมมาแรงเดี๋ยวลองไปดูด้านนี้โอ้ด้านนี้นะฮะฝนมาทางนี้กันนะฮะ เมฆฝนมาด้านนี้นะฮะ มาด้านนี้เคยตกหรือเปล่าเนาะนะฮะ อาจจะมีสิทธิ์สวัสดีจ้าดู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 นะฮะ ลมฝนกำลังมาจ้ะลมฝนกำลังมาโอ้ลมแรงลมแรงมากเลย นะฮะ นี่นะ ตกหรือเปล่าตกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้างนะ เดินมาดูด้านนี้ดูท้องฟ้า นะวันนี้นะคะ อยากให้ตกนะคะอยากให้ตก ดูนะฮะใบไม้ไว้เลยนะฮะ เพื่อนๆสังเกตดูข้างหลังเนาะนะฮะ ใบกล้วยใบอ้อยนะ พัดนะฮะ ไม่รู้ สวัสดีจ้าดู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 นะฮะ ลมฝนกำลังมาจ้ะลมฝนกำลังมาโอ้ลมแรงลมแรงมากเลยนะฮะ เมฆฝนมาด้านนี้นะฮะ มาด้านนี้เคยตกหรือเปล่าเนาะนะฮะ อาจจะมีสิทธิ์เนาะนะฮะ ลมก็พัดมานะฮะ จ้า จ้า อ๋อนะฮะเห็นหน้าคนพูดด้วย วันนี้นะคะ ต้นไม้ลมดีดี ลมแรงกว่าทุกวันนะฮะหรือบางทีอาจจะมีแต่ลมก็ได้เนาะ ใครจะไปรู้นะคะนะวันนี้นะคะ อยากให้ตกนะคะอยากให้ตก ดูนะฮะใบไม้ไว้ ลมดีดี ลมแรงกว่าทุกวันนะฮะหรือบางทีอาจจะมีแต่ลมก็ได้เนาะ ใครจะไปรู้นะคะบ้างดูด้านนี้บ้างนะฮะ นี่นะคะ ฝนจะตกหรือเปล่า มิตาก็นะออกมาทำคลิป ลมมาแรงวันนี้นะฮะ ลมมาแรงเดี๋ยวลองไปดูด้านนี้โอ้ด้านนี้นะฮะฝนมาทางที่กัน นะ เห็นหน้าคนพูดด้วย วันนี้นะคะ ต้นไม้ เดี๋ยวรอรุ้นต่อไปนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงบ้างดูด้านนี้บ้างนะ นี่นะคะ ฝนจะตกหรือเปล่า มิตาก็นะออกมาทำคลิปกัน นะ เห็นหน้าคนพูดด้วย วันนี้นะคะ ต้นไม้ นะคะ นี่นะ ตกหรือเปล่าตกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้างนะ เดินมาดูด้านนี้ดูท้องฟ้ากัน นะเห็นหน้าคนพูดด้วย วันนี้นะคะ ต้นไม้ไม่นอ ลมวันนี้นะคะเมฆมาด้านนี้จากเพื่อนๆ นะเห็นหน้าคนพูดด้วย วันนี้นะคะ ต้นไม้ เดี๋ยวรอรุ้นต่อไปนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงนี้วันนี้นะคะ อยากให้ตกนะคะอยากให้ตก ดูนะคะใบไม้ไว้ เมฆฝนมาด้านนี้นะ มาด้านนี้เคยตกหรือเปล่าเนาะนะคะ อาจจะมีสิทธิ์ นะ จ้า โอ้โหวันนี้ลมดีมากเลยจ้าเพื่อนๆนะ จ้า ภาพอาจจะดูไม่ค่อยชัดบ้างเนาะนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดนะฮะเพื่อนๆเมฆฝนมาด้านนี้นะฮะ มาด้านนี้เคยตกหรือเปล่าเนาะนะฮะ อาจจะมีสิทธิ์ ลมมาแรงวันนี้นะฮะ ลมมาแรงเดี๋ยวลองไปดูด้านนี้โอ้ด้านนี้นะฮะฝนมาทางที่ใหญ่นะสังเกตดู ลมแรงมาก ว่าวันนี้จะตกอีกหรือเปล่าเนาะนะฮะ แต่วันนี้ลมแรงกว่าทุกวันนะฮะ ลมแรงกว่าทุกวันละจ้านะดูด้านนี้ เดี๋ยวรอรุ้นต่อไปนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ จ้า โอ้โห ลม เราอยากได้กันนะคะ นี่นะ ตกหรือเปล่าตกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้างเนี่ย เดินมาดูด้านนี้ดูท้องฟ้า ว่าวันนี้จะตกอีกหรือเปล่าเนาะนะฮะ แต่วันนี้ลมแรงกว่าทุกวันนะฮะ ลมแรงกว่าทุกวันละจ้านะดูด้านนี้นะฮะ นี่นะ ตกหรือเปล่าตกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้างเนี่ย เดินมาดูด้านนี้ดูท้องฟ้าบ้างดูด้านนี้บ้างนะ นี่นะคะ ฝนจะตกหรือเปล่า สุมิตาก็นะออกมาทำคลิปกัน นี่จ้า นะเห็นหน้าคนพูดด้วย วันนี้นะคะ ต้นไม้นะคะ นี่นะ ตกหรือเปล่าตกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้างเนี่ย เดินมาดูด้านนี้ดูท้องฟ้า ว่าวันนี้จะตกอีกหรือเปล่าเนาะนะฮะ แต่วันนี้ลมแรงกว่าทุกวันนะฮะ ลมแรงกว่าทุกวันละจ้านะดูด้านนี้บ้างดูด้านนี้บ้างนะ นี่นะคะ ฝนจะตกหรือเปล่า สุมิตาก็นะออกมาทำคลิปนะคะคลิป3 นาที นะคลิป3 นาทีลมพัดแรงฝนมาจากนี้นะ นู่นนะ จ้านะเห็นชัดไหมเนาะนะคะ เห็นชัดฝนมาจากนี้นะ นู่นนะ จ้านะเห็นชัดไหมเนาะนะคะ เห็นชัดนะคะคลิป3 นาที นะคลิป3 นาทีลมพัดแรงเท่านี้ก่อนนะจ้านะคะอันนี้ ขั้นต้นวันนี้ดูลมก่อนจ้าสวัสดีจ้า นะคะคลิป3 นาที นะคลิป3 นาทีลมพัดแรงด้วย จ้า โอ้ ลม เราอยากได้กันนะคะ เมฆฝนมาด้านนี้นะ มาด้านนี้เคยตกหรือเปล่าเนาะนะคะ อาจจะมีสิทธิ์ เดี๋ยวรอรุ้นต่อไปนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูข้างหลังเนาะนะคะ ใบกล้วยใบอ้อยนะ พัดนะคะ ไม่รู้นะคะ นี่นะ ตกหรือเปล่าตกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้างเนี่ย เดินมาดูด้านนี้ดูท้องฟ้า ลมมาแรงวันนี้นะฮะ ลมมาแรงเดี๋ยวลองไปดูด้านนี้โอ้ด้านนี้นะฮะฝนมาทางนี้ สวัสดีจ้าดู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 นะฮะ ลมฝนกำลังมาจ้ะลมฝนกำลังมาโอ้ลมแรงลมแรงมากเลยฝนมาทางนี้นะ นู่นนะคะ จ้านะเห็นชัดไหมเนาะนะคะ เห็นชัด ลมมาแรงวันนี้นะคะ ลมมาแรงเดี๋ยวลองไปดูด้านนี้โอ้ด้านนี้นะฮะฝนมาทางนี้นะ จ้า โอ้โห ลม เราอยากให้นะวันนี้นะคะ อยากให้ตกนะคะอยากให้ตก ดูนะคะใบไม้ไว้นะวันนี้นะคะ อยากให้ตก